โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือนมิถุนายน ปี สองพันยี่สิบห้า เราจะมาฟังคำพูดของอแวกบับดาดา ซึ่งพูดโดยอแวกบับดาดา เมื่อวันที่ สิบห้า เดือนธันวาคม ปี สองพันห้า หัวข้อของเมอรีก็คือ ในปีใหม่นี้ให้นำรูปแบบของความรักและความร่วมมือเข้ามาสู่สภาพ ให้ของขวัญ คุณธรรมและพลังกับแต่ละคน วันนี้พระเจ้าพ่อกำลังดูลูกๆของท่านในทุกๆที่ ผู้ที่มีสิทธิ์ในความรักของพระเจ้า หนึ่งหยิบมือในพันพันล้านเท่านั้นในโลกได้รับความรักนี้จากพระเจ้า ความรักพระเจ้านี้นั้นเป็นความรักที่ไม่เห็นประโยชน์ส่วนตน เพราะพระเจ้าเท่านั้นดวงญาณสูงสุด คือผู้ที่ไร้ตัวตนไร้ความหยิ่งทะนง เพราะดวงญาณมนุษย์นั้นก็คือมนุษย์ แน่นอนพวกเขามีท่าทีที่เห็นแก่ตัวอันใดอันหนึ่ง พระเจ้าพ่อเท่านั้นสามารถให้ความรักอันไม่เห็นประโยชน์ส่วนตัวเช่นนั้นกับลูกๆของท่าน ความรักของพระเจ้านั้นเป็นพื้นฐานพิเศษของชีวิตปรามิน มันเป็นการบริจาคชีวิตของชีวิตปรามินนี้ ถ้าประสบการณ์ในความรักของพระเจ้าขาดหายไปในชีวิตปรามิน ต่อมาชีวิตนั้นที่ปราศจากความรักก็จะไม่สนุก มันเป็นชีวิตที่เริ่มแห้งแล้ง ความรักของพระเจ้านั้นจะอยู่กับลูกตลอดเวลาในชีวิตของลูก และจะคงร่วมมืออยู่กับลูก เป็นเพื่อนร่วมทางของลูกตลอดเวลา ที่ไหนมีความรักและเพื่อนทุกสิ่งก็จะเริ่มง่ายดายและไม่ซับซ้อน ไม่มีประสบการณ์ของการต้องตรากตรำ ลูกมีประสบการณ์เช่นนี้ไม่ใช่หรือ ผู้ที่มีความรักของพระเจ้าไม่สามารถถูกดึงดูดไปโดยบุคคลหรือสิ่งของใดๆ เพราะแรงดึงดูดของพระเจ้าและความรักของพระเจ้าให้ประสบการณ์ของความรักเช่นนั้นที่ลูกๆนั้นคงหลอมอยู่ในความรักได้ตลอดเวลา ผู้คนนั้นเข้าใจสิ่งนี้ว่าอยู่อย่างหลอมในพระเจ้า คนนั้นไม่ได้หลอมเข้าไปในพระเจ้า แต่จะคงหลอมอยู่ในความรักของพระเจ้า พรขอให้ลูกนั้นได้สร้างสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ โดยการรับใช้ด้วยความเงียบของจิตใจแล้วจงมาเป็นตัวของความสำเร็จ ในตอนต้นๆเมื่อลูกนั้นเคยเป็นผู้ที่เฝ้าดูความเงียบ ลูกทั้งหลายนั้นได้เป็นอิสระและเวลานั้นก็ถูกประหยัด ในทำนองเดียวกันเดี๋ยวนี้ จงเฝ้าดูความเงียบของจิตใจ ที่ลูกนั้นจะไม่มีความคิดไร้สาระ เพียงแต่ไม่มีเสียงปรากฏออกมาจากปากของลูก ในหนทางเดียวกัน ขอให้อย่าได้มีความคิดไร้สาระ นี่เป็นความเงียบของจิตใจแล้วมันก็จะประหยัดเวลาของลูก ด้วยความเงียบของจิตใจนี้ สิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆก็จะปรากฏออกมา เช่นที่ลูกนั้นจะต้องเพียรพยายามน้อย และมีความสำเร็จอย่างใหญ่ยิ่ง ดังเช่นที่ความสะดวกของวิทยาศาสตร์ทำให้ลูกพบคำตอบได้ในวินาที ในหนทางเดียวกัน ด้วยความสะดวกเหล่านี้ของความเงียบ ลูกก็จะพบคำตอบได้ในวินาที คติพจน์ ความร่วมมือของทุกๆคนนั้น ถูกอุทิศให้กับผู้ที่อยู่ในสภาพที่อุทิศตน อัจฉะ โอมชานติ